บรรยากาศสดๆครับพี่น้องนะครับผมบรรยากาศอยู่ทั้ง อ่าบ้าน บ้านอีปุ่งเนาะแม่ <laughs> คิดซื้อบ้านบ่ออกครับพี่น้องขออภัยหลายๆนะครับก็ ตอนนี้ก็ท่วมขึ้นมาหลายแล้วครับตอนนี้ก็ใกล้สิขึ้นมาฮอด อ่าติดถนนแล้วครับพี่แม่เพิ่นว่าโอ้ได้ขายของนำพอดีเนาะแม่เนาะ แจ๋วเลยนะครับ อ่าเที่ยงคืนตอนนี้เพิ่นอ่าสถานการณ์ก็ปิดถนนแล้วนะครับผมเส้นอำเภอกันทรารมย์เฮาไปยางชุมนะครับ อ่าถ่ายให้พี่น้องที่เบิ่งครับบรรยากาศสดๆนะครับผมของ อ่าช่วงประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับของวันที่สี่ครับตอนนี้นะครับ อ่าเส้นไปจากบ้านอีปุ่งไปบ้าน บ้านเมานะครับผมบ้านเส้นบ้านละไทยนะครับแล้วก็ออกไปยางชุมน้อยครับตอนนี้ อุ้ยเฮือนเพิ่นหลังบักงามพี่น้องหลังนี้นะครับติดน้ำเลยครับ มื้อแลงบ่ฮู้ว่าสิจั่งใดเด้อครับเด้อมื้อแลงก็ได้ เอาใจซอยทุกผู้ทุกคนครับโอ้บรรยากาศน้ำท่วมครับ โดนๆเทื่อสิมีเทื่อหนึ่งครับพี่น้องชาวกันทรารมย์เฮานะจังหวัดศรีสะเกษครับ ท่วมคักครับปีนี้นะฮะ ข้าวนี่บ่ต้องถามเลยพี่น้องจมลิบครับแถวนี้ ปีบางหันเพิ่นยังได้เกี่ยวอยู่เด้เนาะแม่เนาะแม่นบ่ ปีบางหันได้เกี่ยวอยู่ครับปีนี้
บ่ขึ้น
<laughs> ปี ปีบางหันนั่น
ท่วม
ขึ้นมาฮอดอันแถวนั้นนะครับแถวหนอง
แถวโทษเท่านั้นล่ะ
ครับมาเบิ่งบรรยากาศรถมาพี่น้องรถมานะครับโอ้พุ่นน่ะแต่รถก็ยังเครื่องล้อครับรถกระบะพี่น้องเอ้ย คาดว่าเนาะแม่เนาะมื้อแลงนี่สิ หลายเลยเนาะ มื้อแลงนะครับพี่น้องคิดว่าสิ ขึ้นมาหลายอีกหลายเติบแล้วครับมื้อแลงนะครับ อืม บรรยากาศไทยเอาลง YouTube ให้พี่น้องนี่เบิ่งเลยครับผมบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ อุ้ย ขี่เรือหาปลาเลยป่ะพ่อ ไปกลางด่างเลยครับช่วงนี้นะครับ โอ้อาชีพหลายอาชีพก็เกิดใหม่ครับช่วงนี้ <laughs> เบิ่งครับเบิ่งข้างหลังนี่ครับพุ่นนะโอ้ น้ำท่วมครับพี่น้องครับพี่นี่ ครับผมรถ วิทยาลัยการกีฬานะครับศรีสะเกษ โอ้นะครับผมท่วมพัก อุ้ยทะเลเลยครับพี่น้อง น้ำมูลห้องบ่ต้องถามเลยพี่น้องเอ้า นะครับไปสำนีซะก่อนนะครับผม